ยายเฟิร์ส ยายเฟิร์ส แกอยู่ไหนเนี่ยยายเฟิร์ส ยายเฟิร์ส
ที่รักคะ
เฮ้ย
ที่รักคะ ที่รัก อยู่ไหนคะเนี่ย เฟิร์สอยากรู้จะตายอยู่แล้วว่าเซอร์ไพรส์เป็นอะไรอะที่รักคะ ที่รักคะที่รัก
ยายเฟิร์ส แกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ยายขวัญ
แล้ว ทำไมแกอยู่สภาพนี้ล่ะ
ก็ไตรเขาอาจจะทำเซอร์ไพรส์ฉัน อาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ว่า มันก็ตื่นเต้นดีอะแก
เซอร์ไพรส์ประเภทไหนกันเนี่ยแก
อาจจะเป็น จูจีเอาดอก่อนแต่งงานก็ได้นะ
แหมแกนี่ทะลึ่งเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันว่าที่นี่ก็ดู น่ากลัวแปลกๆนะ
โอ้ ใจเขาฝากนี่ให้แกด้วยอ่ะ
ต้องเป็นเกมหาเบาะแสแน่เลยอ่ะโอ้ยฉันชอบอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ
โอ๊ยมา
เร็วๆเลยฉันเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย แกว่า เขาจะให้อะไรฉันน่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่ฉันว่ากิจกรรมเนี้ยน่าสนใจมากเลยนะแก
รีบๆแกะเลยฉันตื่นเต้นไม่ไหวละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแก แกรีบดูเลย
ไม่มีความชั่วไหนถูกซ่อนเอาไว้ได้เกิน100 ปี
ฮะ
นี่ มันหมายความว่ายังไงอะ ยังไม่หมดนะ มีนี่อีก ที่ผืนดินนี้มีความจริงซ่อนอยู่ จงออกค้นหาเสียมเป็นอันดับแรก
ถ้ามีดินมีเสียม ก็น่าจะเป็นข้างล่างตึกนี้ไหมแกข้างล่างนี้มีดินนะ
จริงด้วยต้องมีแน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน แกรออยู่นี่แหละ อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ของฉันไม่ใช่เซอร์ไพรส์ของแก
ฉันก็นึกว่าแกต้องการความช่วยเหลือจากฉันซะอีก
No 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 งั้นแกก็ไปเตรียมตัวในงานก็ได้เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง
โอเคได้เลยแก
ฉันไปก่อนนะ
โชคดีนะแก ขอให้เจอเซอร์ไพรส์ดีๆนะ
โอ๊ย เอ้ยที่นี่มันที่ไนเนี่ย โอ๊ยขนตาจะหลุดหมดแล้วเนี่ย ทำไมต้องให้ฉันมาทำอะไรลำบากลำบนแบบนี้ด้วย หวังว่าไอ้เซอร์ไพรส์นี่มันจะคุ้มค่าที่ฉันลงทุนนะเนี่ยโอ๊ย
มึงก็บอกกูหน่อยดิวะ ว่ามึงอ่ะตั้งใจทำอะไรกันแน่
เออนะ ดูเงียบๆไปก่อน
มึงก็บอกกูหน่อยดิวะว่ามึงอ่ะคิดกำลังจะทำอะไรอยู่
มึงช่วยสงบสติอารมณ์หน่อยได้ไหม กูคำนวณทุกอย่างไว้หมดแล้ว ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก
กูหวังว่าเซอร์ไพรส์ของมึงเนี่ย จะคุ้มค่ากับการที่เอามึงเอาเจ้าสาวของมึงมาทำอะไรแบบนี้นะ เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงก็รู้ใช่ไหม ว่าเฟิร์สอ่ะ มันก็เพื่อนกูเหมือนกัน
เดี๋ยวมึงก็รู้
โอ๊ย เสียม อยู่นี่ไง อยู่ตรงนี้แหมที่รักเนี่ยก็ชอบทำเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะคะ ไม่เสียใจที่ขนตาหลุดจริงๆเลย อะไรอะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย อะไรของเขาเนี่ย
เอาละ การแสดงสำคัญจะเริ่มแล้ว
คงไม่ได้เป็นแบบที่ฉันคิดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่มันเดี๋ยวนะ ไม่จริงอะ ไม่ใช่ พวกคนทรยศเดี๋ยว นอกใจ
อ๋อ กูมีของขวัญมาให้มึงด้วย
อะไรวะ ขอบคุณเว้ย
ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
ไม่อะเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย ไม่จริงอะไม่จริง ไม่จริง ไป ที่รักไป
ไต กูอธิบายได้นะเว้ยไต
มึงไม่ต้องอธิบายอะไรกูทั้งนั้น เพราะกูเห็นกับตาตัวเองมาหมดแล้ว
คือ
นี่ เขารู้แล้วทุกอย่างมาแล้วตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันจะรู้ได้ยังไง ในเมื่อผมก็เช็คทุกอย่างแล้วว่าไม่มีใครเห็นว่าเราอยู่ด้วยกัน
แกนั่นแหละ แกเป็นคนบอกเขาทุกอย่างใช่ไหม
นี่คุณ พูดแบบนี้ออกมาได้ไงคุณเองหรือเปล่าที่เป็นคนไปบอกเขาอ่ะ
ฉันเนี่ยนะ แกตอนที่เป็นเพื่อนสนิทเขาอ่ะอีกอย่างยังช่วยกันจัดไอ้เซอร์ไพรส์บ้าบอนี้ด้วยอ่ะ เป็นเพราะแกนั่นแหละแกเป็นคนบอกเขาใช่ไหมเป็นเพราะแกคนเดียวเลย
พอได้ละ
ไป
หุบปาก เพื่อนสนิท กับคนรัก สนใจแต่เงินฉัน จนถึงขั้นลงทุนแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
ใจ เฟิร์สขอโทษนะ เรื่องนี้เฟิร์สอธิบายได้นะใจนะ
ไม่
ทุกอย่าง ไม่ใช่เป็นความผิดเฟิร์ส เป็นความผิดของมัน มันเป็นคนทำคนเดียวอ่ะมันบังคับให้เฟิร์สทำอ่ะ
หยุดโยนความผิดให้คนอื่นได้ละ มันก็ผิดกันทั้งคู่นั่นแหละ คุณควรจะสำนึกได้ ก่อนจะนอกใจผมด้วยซ้ำ
ขอโทษค่ะ ขอโทษนะ ขอโทษ
เอาไว้เป็นค่ารถกลับบ้านแม่คุณซะ เพราะบ้านผมไม่ต้อนรับคุณอีกต่อไป
ใจขอโทษใจ ใจ ใจมาขอโทษใจ ใจมาขอโทษ ใจมาขอโทษ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน เป็นเพราะแกนั่นแหละ แกที่ทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้อ่ะ จะไปไหนก็ไปเลยใส่หัวไปเลยไปไหนก็ไป
โถ่เว้ย